สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ
ะ
สิงห์หนัง
สิงหนังงังงัง
ไม่ได้ฮะอ่าถ้าเป็น episode นี้เนี่ยเราต้องทำเสียงนิ่งๆนะครับ
อ๋อโอเค
ยินดีต้อนรับสู่รายการ
สิงห์หนังครับ
สิงห์หนังครับ episode นี้เนี่ยที่เรานิ่งกันขนาดนี้นะฮะเพราะว่า episode เนี่ยเราต้องการให้ท่านผู้ชมรับทราบว่า คลิปเออหนังที่เรากำลังจะแนะนำต่อไปนี้เนี่ย มีหัวข้อว่า ห้าหนัง เขย่า
เขย่า
ขวัญ
ให้บอกแต่นิ่ง
เขย่าขวัญนะ
เขย่าขวัญนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆว่าห้าหนังเนี่ยได้รับการคัดเลือกมาจากกูรูของเรานะฮะที่ดูหนังมาแล้วทุกประเภท
กู กูรู้เขย่าขวัญ
ก็คือ
แต่จำไม่เคยได้เลย
คนคนกินคน คนกินสัตว์ สัตว์กินคน สัตว์เอากับคน
กินกัน
คนเอากับสัตว์ หรือทุกอย่างนะฮะ ผีฆาตกรนะฮะ
โรคจิต
อะไรที่มันโรคจิตทุกอย่าง จนจิตเวชทุกอย่างนะฮะ คุณกูรูกอฟเราได้หมดแล้วนะฮะ หนังสำหรับคนที่ชอบเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเอ่อ อะไรนะฮะ
วิปริตนะ
วิปริตจิตวิตถารนะฮะ หรือแบบคนป่าหรืออะไรนะเรื่องอะไรที่มึงชอบอ่ะ
เรื่องไหนอ่ะ
ที่เป็นตะขาบตะขาบอะไรนะ
ไม่ได้ชอบเลยกูชวนให้มึงดูพ้นแหวกไงไอ้ Human Centipede ไง
ชื่ออะไรนะอะไรนะชื่ออะไรนะ โอ้แบบตัดข้อเท้า
กูช่วยกูไม่ได้ชอบกูชวนให้มึงดูเพราะมึงมึงแหวกเฉยเพราะมึงไม่ชอบ
ตัดข้อเท้าเอาตูดมาจูบกับปาก เอาคนนึงกินเนาะ ถ้าเรื่องพวกนี้เนี่ย ผมคนถ้าคุณชอบเรื่องประมาณนี้นะฮะ หรือคุณชอบอะไรที่แบบ เอ่อเขย่าขวัญน่ากลัว ซ่อนเงื่อน ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นกันแน่ ดู episode นี้ฮะ พอกูรูกอบเรา จัดสรรให้คุณแล้วนะครับผม
โหปูมาปูมาซะเวอร์เลยถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่น่ากลัวนี่แม่งจะฮานะเนี่ย
ผมเช่นเคย ผม ผมเช่นเคยนะฮะ ผมใหม่นะครับผม
นิ่งค่ะ
อ่า
กอบครับ
คุณกุ๊ฟนะฮะ อ่ะ คุณกุ๊ฟฮะห้าเรื่องมีเรื่องอะไรบ้างครับ คุณบอกมาได้เลย
อ่าเรื่องแรกก่อน
ก็เอาเรื่องแรกก่อนเลยก็ได้ครับเรื่อง The Wailing
The Wailing
The Wailing
อืม
อันนี้เป็นเป็นหนังของเกาหลีนะ
เป็น
อืม
เมื่อเป็นหนังใช่เป็น
หนังใช่ไหม
เป็นไงเป็นไงเรื่องนี้เป็นไง
หนังสองพันสิบหก ก็
เห็นได้รับรางวัลเต็มเลยนี่ Rotten Tomato นี่
ใช่
เก้าสิบเก้าคะแนนเลยนะ
ใช่ร้อยเก้าสิบเก้าก็คืออันดับหนึ่งของเกาหลีแล้วก็คือถือว่าแบบนั่นมากคือดีมากอะไร
อืมอืมอืมเป็นไง
เรื่องเกี่ยว
เงี้ยหนังเขา
เป็นไงเป็นไง
กับอะไรอ่ะ
เรื่องมันจะยาวนิดแต่ว่าถ้าเริ่มเริ่มต้นแบบฉากแรกมาเลยนะมันก็จะเป็นแบบเป็นบทในพระคัมภีร์อะแต่จำ
อืม อื
อืม
จำแบบ
ม
แบบ detail แบบตามไม่ได้แล้วแต่ในคัมภีร์ก็จะเขียนเป็นประโยคนึงว่าคนเราอะเวลาตกใจอะจะคิดว่าเห็นปีศาจใช่ไหม
อืม
เฮ้ย
แล้ว พระเยซูก็ตรัส
นี่คือนี่คือคำพูดใน อ๋ออะไรต่อเออ
ในที่เป็นเป็น dialogue ที่แบบที่แบบเป็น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 คน
ที่มันเหมือนเป็นตัว
เออ
เออเป็น
หนังสือ
เออเออเออ
สื่อเออ
ขึ้น
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ขึ้นแรกอะว่าคนเราเวลาตกใจหรือตกหวาดกลัวจะชอบคิดว่าเจอปีศาจ
อ๋อ
เออ
แล้วแบบจะชอบแบบคิดว่าเฮ้ยปีศาจหรือเปล่าอะไรเงี้ยพระเยซูก็ตรัสว่าแบบ
เออ
จะแบบมานั่งวิตกหรือว่าแบบคิดอย่างนั้นไปทำไมลองจับกายจับผิวหนังสิอะไรเงี้ยถ้าเรายังจับได้อะมันจะใช่ปีศาจปีศาจมันไม่มีร่างกายอย่างนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้นะก็คือคือคือ
เฮ้ย
คือขึ้นเรื่องมาก็แบบ
เปิด คือเรื่องมาด้วยอย่างนั้นแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ก็คือหลักๆเนี่ยเนื้อเรื่องก็คือ
เดี๋ยวก่อน The The Wailing นี่แปลว่าอะไร The Wailing เนี่ย Wailing แปลว่าอะไร
Wailing มันเหมือนว่าร้องโหยหวนอะไรอย่างเงี้ย
เฮีย
เอออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือมันจะคือเรื่องนี้มันจะลี้ลับนิดนึงตรงที่ว่า คืออยู่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งอะอยู่ดีวันหนึ่งก็เกิดโรคระบาดใช่ไหมแล้วก็คนก็เริ่มแบบคลั่ง
อืม
อื
เออ
คนที่ติดโรคระบาดเนี่ยคลั่งฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยเริ่มฆ่าคนตำรวจเนี่ยก็ไปสืบก็เลยแบบ
ม อืม
ไปสืบเรื่องราวแล้วเหมือนกับว่าลูกสาวตัวเองก็ติดโรคด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบต้อง
ก็คือคลั่งเหมือนกัน
ใช่แล้วคือตำรวจก็เลยต้องไปสืบว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความเป็นชนบทเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเชื่อเข้ามาว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะว่าพูดผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นหรือว่าตำรวจก็เชื่อว่าปีพูดผีปีศาจไม่มีจริงหรอกคนนั่นแหละที่เป็นคนเป็นคนทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเอง
ปีศาจ อ่า
อืม
นั่นแหละก็คือที่มาของว่า ใครกันแน่คือในหนังเนี่ยคนมันเป็นคนร้ายคือมันเป็นผีหรือเปล่าหรือเป็นปีศาจปีศาจมีจริงไหมแล้วถ้ามีใครกันแน่ที่เป็นปีศาจหรือว่าคนร้ายนั่นแหละคือปีศาจ
เออ เออ เออเข้าใจละ
ก็เลยทำให้เราอยากรู้ใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่ใช่
เออ
อ่
เจ๋ง
คือพล็อตเรื่อง
า
ว่ะ
ดีมาก
อันนี้น่าดู
เรื่องนี้พลาดได้ไงผมไม่น่าพลาดเลยนะ
อืม
ไม่กี่ปีใช่ไหมเรื่อง
คือ
ใช่สองพันสิบหก
นี้
คือผมว่ามันต้องมีแต่คนที่แบบจิตตกตกแบบสมสาม
สองพัน
เออเพราะเพราะก็คือย้อนกลับมาตรงตรง
ดูนะ คนข้างๆบ้าๆอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่แต่นี่ก็ไม่ได้ดูโรคจิตมากนะ
ผมมันมีปัญหาในการนอนมากเลยนะคือถ้าแฟนผมไม่อยู่กับผมผมก็
นอนไม่ได้ใช่ไหม
นอนนอนข้างนอกเลยอะ
นอกไหน
ต้องมีทีม
เปิด
นอนแบบนอน
อ๋อ
ต้องเปิดทีวี
ออกจากห้อง
อ๋อต้องเปิด
ทิ้ง
นอนอะ
ทีวี
ไว้
เออ
คุณเป็นคนกลัวผีไงคุณเป็นคนกลัวผีอ่ะ
ใช่ คือแบบแต่พระเยซูตรัสไว้
ใช่จ้ะ
จับกายเขาสิ
เออใช่
งั้นเวลากูกลัวกูจะแบบ
ปีศาจอืม เนี่ยมันคือกลับมาเนี่ยที่เขาว่าเป็นปีศาจเนี่ยมันคือคนร้ายคนคือคนมันคือจริงมันคือคนหรือปีศาจกันแน่
<laughs> เออเฮ้ยเจ๋งนะ
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ซึ่งตอนจบมันก็จะรู้ใช่
ธีมได้นะ
เราก็จะรู้
ไหม
เออธีมได้
อ่า
ใช่ใช่ก็
นะ
แต่บรรยากาศมันก็จะดูน่ากลัวในเรื่อง
คืออยากรู้ น่ากลัวน่ากลัว
น่าดูว่ะเราไป
น่ากลัวใช่
นี่คือถ้าเต็มสิบพี่กอบให้คะแนนน่ากลัว
ดูมาเลยนะเรื่องนี้
ให้สิบเลยอันเนี้ย
ให้สิบ
เฮ้ย
ให้สิบใช่ใช่แต่คือแต่คือมันไม่มี
เลยเหรอ
jump scare นะ jump scare คือเหมือนกับว่าแบบแห่ตกใจ
เฮ้ย
อ่
นี่ยิ่งเจ๋ง
เหมือนแบบหนังผี
า
นี่ยิ่งเจ๋งเพราะว่า
อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันมีความน่ากลัว
เออไอหนังที่มันไม่มี
ใช่
jump scare คือเจ๋งคือ
อืม
jump scare คือแบบเธอหันมาแล้วเจอนึกออกปะ
แบบเออตกใจ
เออคือเอาง่ายๆช็อตช็อตตัดอะเนอะช็อตหน้านางเอกหันมาปุ๊บโป๊ะเงี้ยนั่นคือ jump scare
อืม ใช่ ใช่ใช่หรือว่าหรือว่าแบบ
แต่ว่าถ้าไม่มีแสดงว่าบทนี้แม่งโหด
หรือว่าแบบพวกอย่างพวกอินอะไรนะอะไร
อืม
Conjuring ที่มันจะชอบใช้แบบ jump scare คือแบบใช้เพลงแบบใช้แบบอะไรเข้าไปอะไร
อ่าอ่าพยายาม
เออ
แบบบิว
จะบิ
แบบ
อารมณ์แล้วก็
ว
อยู่ๆก็นั่งกินข้าวมีตัวหาอะไรอยู่ข้างหลังเงี้ย
แบบ พามอะไรอย่างเงี้ย เออเออเออ
เอ่อ
ปัง
เอออย่างนั้นนะ
หรือบางทีแอนนาแอนนาเบล
jump scare
เงี้ย
ก็หันหน้ามาตึ้ง
แล้วก็ทำท่านี้
ไม่ใช่
<laughs> ดัมเบล
แต่เบล
แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นเรื่องที่พี่กอบให้สิบก็แสดงว่าน่ากลัวจริง
เฮ้ย
คือมันน่ากลัวจริงไหมคือมัน
เธอดูไม่ได้อะ
คือมันมันไม่ได้มันไม่ได้น่ากลัวถึงขนาดดูไม่ได้แต่คือเพราะเพราะพล็อตเรื่องอ่ะไอเนี่ยไม่ชอบถ้าใครที่ชอบแบบพล็อตเรื่องที่ว่าแบบ
ไม่ก็อยากดูอ่ะ
คือ
มันน่ากลัวแบบที่เราจะต้องปิดตาไหม
อ๋อไม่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 ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เธอ โอ้
อ่าโอเคเอาต่อไป
ต้องดูต้องดูเรื่องนี้ต้องดูอ่ะเรื่องที่สองเรื่องที่สอง
อ่ะต่อไปเรื่องที่สองเรื่องที่สอง
นี่สองนี้ก็มาของเกาหลีเหมือนเดิมเรื่อง Gonjiam อันนี้นี่
Gonjiam
เมื่อสองปีที่แล้วมั้งรู้สึก
เป็นภาษาเกาหลี
เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร
ใช่ คือมันเป็นหนังแนว found footage อะถ้าใครที่ชอบดู Blair Witch Project เนี่ยก็คือต้องดูเรื่องนี้
โห
ก็คือกลุ่มคนนี่แหละไปโรงพยาบาล
แบร์วิโปรเจกต์
นี่มันก็จะน่ากลัวอีกละ
เออ ไล่ต่อ
ไปโรงพยาบาลไอ้เนี่ย jump scare จริงๆแม่งน่ากลัวเหี้ยๆ
รอ
อ
รอ
ตกใจเหี้ยแฟนกูแบบปิดตาทั้งเรื่องไม่ดู
ืม
โห
แฟนกูไม่ดูอะ
อันนี้ก็คือไม่เหลือ
เรื่องนี้กูไม่ดูแล้วกูไม่ดูแล้วกูไม่ดูแล้วเรื่อง
คือเรื่องเนี้ยคือแบบแต่สำหรับคนที่ชอบก็อาจจะไม่ได้ขนาดแต่ว่าแบบ
เออเป็นไงเป็นไง
คือคือมันน่ากลัวจริงอะ
ยังไงอะยังไงอะ
แล้วมันมีช็อตที่น่ากลัวด้วยใช่ปะ
ก็คือมันก็เป็น คือ found footage มันไม่มีอะไรมากเลยก็คือ
เออ
อ่า
คนกลุ่มหนึ่งคุยว่าจะไปโรงพยาบาลร้างแห่งเนี้ย
อืม
เพื่อที่จะไปแบบท้าผีว่างั้นนะไปดูว่ามีจริงหรือเปล่า
อืม แค่นี้ก็น่ากลัวละ
อืม
แล้วคือ
โรงพยาบาล
ก็คืออาจจะอาจจะไม่บอกว่ามีจริงหรือไม่มีจริงแต่ว่า คนที่ไปเป็นกลุ่มอ่ะก็คือโดนสิง
อ๋อ
รอ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ฉี
แล้วมันก็นั่นแหละมันก็
ฉีดล่างค่าฟัน
คืออย่างเงี้ยถ้าถ้าแบรนด์คนที่ชอบ Blair Witch Project เรามาดูอันนี้ใช่ไหม Blair Witch Project มันชิดชิดซ้ายไปเลย
รอ
นี่น่ากลัว
เพราะว่านี้มันจะทำดูหลอนกว่า
คือแบร์วิ
หลอน
ใช่ไหม
คือแบร์วิ
หลอน
อืม
โปรเจกต์นี่แม่งแบบ
คือ Blair Witch Project มันแค่มันแค่บิวใช่ไหมมันบิวแล้วแบบมัน
เออ
เราภาพมันเวียนหัวไหม
ก็แต่แต่มันไม่แต่ไม่เห็นอะไรแต่นี่ไม่ไม่เวียนหัวแต่นี่คือแบบแม่งเห็นเต็มเต็มอ่ะคือเวลามึง jump scare มานี่คือมึงแบบ
เต็มเต็ม
คือแฟนกูกรี๊ดแบบโอ้โห
รอ
เออ
ไม่แต่ว่า Blair Witch ถ้าคล้ายๆ Blair Witch Project เนี่ยจริงๆ Blair Witch Project เป็นโปรเจกต์ที่แม่ง
เป็นต้องบอกต้องบอกเป็น found footage เรื่องแรกเลยนะที่ทำไม่ที่ทำแนวนี้เรื่องแรก
นี่ยังจำได้สมัย ก่อนนะ เออ คือ Blair Witch Project นี่ยังจำได้นะ
นานมากแล้วอะ
ไปดูที่มาบุญครอง
เฮ้ยกูก็ดูมาบุญครองเหมือนกันดูมาบุญครอง
เฮ้ยมึงดูกับกูป่ะ
ดูด้วยกันเหรอ
มึงใช่มึงดูกับกูป่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ดูกับมึงไอ้เหี้ยมันก่อนก่อนก่อน
นั่นมัธยมใช่ไหม
ก่อนกูรู้จักมึงอีก
มันคือสมัยมัธยม
กูดูกับใครก็ไม่รู้
ใช่
กูดูกับใครก็ไม่รู้กูจำได้ว่ากูกูน่าจะไปดูกับเพื่อนสักสองคน
มันนานมากๆแล้วจริงๆอืม
แล้วกูจำได้ว่าไปดูที่มาบุญครอง แล้วจำได้ว่ามันเป็นหนังที่แบบโหแม่งแบบ พูดถึงมันอย่างมากตอนนั้นทั้งที่ไม่มีอะไรเลยนะในเรื่องอะ
เออ แล้วคนแล้วมันก็คนก็จะกระพือข่าวว่ามันจะมาจากเรื่องจริงของจริงของจริงกูก็เชื่อว่าเรื่องจริง
เออ ก็คือข่าวกูก็เชื่อว่าเป็นของจริง
แต่ว่ามันไม่ได้มีช็อตที่น่ากลัวนี่ใช่ไหมอืม
ไม่คือมันมันแค่แบบ
มันบิว
พยายามบิว
คุณมีคนสามคนถือกล้องเข้าไปในป่า
อืม
แล้วสุดท้ายมันคือไคลแม็กซ์มันตอนสุดท้าย
อืม
เออตอนสุดท้ายเลยแค่นั้นเอง
ไง เออคือแค่นั้นเองไม่มีไม่เห็นอะไรเลย
โอเค เอาเป็นว่าไม่มีอะไร
ใช่
แต่คนดูเยอะมาก
ใช่แต่เรื่องเฮี้ยเนี่ยโอ้โหแม่งหลอน
เออ โหถ้ามึงพูดขนาดนี้กูไม่ดูไรสัตว์
หลอน
นานหรือยังอันนี้
อันนี้ไม่นานสองปี
อะไรนะ คอนเจีย
สองปี Gonjiam
ก่อน ก่อน
คอน
Gonjiam
Gonjiam เป็นชื่อ
เจียม
Gonjiam
โรงพยาบาลเหรอไม่ใช่
ไม่ไม่รู้แปลว่าอะไรอ่ะแต่ว่าที่เกาหลีนี่คือแบบถือว่าเป็นแบบหนึ่งใน หนังผีที่น่ากลัวมาก
อืม ซึ่งพี่ซึ่งพี่เกาก็ไปเจอมาอีกแล้วหนังแบบ
เชี่ย
เออ
นี้
เขามีแต่คนทำสามเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูชอบ search เฉยๆไงคือกูคิด
ไม่ไม่
อ๋อคือมึงไม่ก๊อฟมึงเข้าใจป่าวะคนปกตินะเว้ย
อะไรไม่ออกใช่ไหม ไม่ต้องบอกต้องบอกว่าต้องบอกว่า ไม่ต้องบอกว่ากูไม่ได้อะไรเลยกูก็แค่ว่าคือกูแค่ว่าเวลาไม่มีหนังดูกูจะ search ว่าแบบกูจะชอบดูเว็บโปรดกูนะ Rotten Tomato ว่ากูคิดว่ามันเชื่อถือได้ไง
ใช่ไง
อ่าใช่
เออ กูจะเข้าไปดูว่าไอ้เหี้ยของเกาหลี best time อะไรอย่างเงี้ย เออ
คือไอ้ก๊อฟมันเป็นอย่างนี้จริงๆสมัยก่อนเนี่ยตอนอยู่บริษัทเดียวกันฮะ
เออ
ไอ้ก๊อฟก็ไม่มีเกมเล่นอาจจะว่างมากตอนเล่นตอนทำบิสนุกอะไอ้ก๊อฟก็ว่างมาก
อืม
search Top Game of the World LOL ชวนทุกคนเล่นกันหมดติดกันหมดเลยเหี้ย
แต่ ไม่แต่ตอนที่แต่แต่ตอนแต่ยุคนั้นที่ชนเล่น
กูเล่นไม่เป็นกูยังติด
LOL อ่ะเมืองไทยยังไม่มีแล้วเล่นกับเซิร์ฟเวอร์อเมริกาจำได้ปะ
ใช่แล้วกูก็พูดกับมึงว่าหรือเราจะเอาเข้ามาดีเออ
หน้าเอามาเข้ามาดี ตอนนั้นอ่ะ
แต่ถ้าตอนนั้นกูคลั่งหน่อยกว่าจะเข้ามาก็ได้ถูกป่ะ
ใช่ใช่แล้วตอนหลังก็การีน่าเอาเข้ามาก่อนแล้วก็ตอนหลังก็
เออการีน่าก็เอาเออ
L L Riot
เรานี่ยังเล่นเซิร์ฟนอกกันอยู่เลยนะแล้วก็มีหล่มมีแหลกอะไรเงี้ยแล้วกูก็เล่นไม่เป็นอีหานี่ก็เล่นเป็น แล้วกูเล่นไม่เป็นมันก็มาด่ากูมันก็ให้กูเล่นกระจากกระจอกแบบกากๆอะไรเงี้ย
ไม่ได้ด่าเลยไม่ได้ด่าเลย
ด่าทะเลาะเริ่มเต็มไปหมดเลยทะเลาะกับพี่กิตด้วย
จริงจัง
ด่ากันเออจริง
ไม่ใช่เขาไม่ได้ด่ากันแบบขนาดนั้นคือคือมันตะโกนด่าเฮ้ยมันก็ลุยเดี๋ยวมันเข้าดีวะแต่มันไม่ได้ด่า
เออทำไมมึงไม่เข้าวะ
ก็คือเหมือนหงุดหงิดว่ามันแบบมันเป็นทีมใช่ไหมล่ะ
เออ ตอนนี้เลย
แล้วเนี่ยก็เลยเจ็บแค้นใจก็ไปฝึกเวลาเล่นเนี่ยอีห่ากอฟก็แบบ
ว่า แล้วตอนนี้เล่นเก่งอ่ะ
เฮ้ยคืออย่างนี้แหม ก็เทพนิดนึงเทพนิดนึงคืออย่างนี้คืออย่างนี้ สมัยก่อนนะ item ก็เล่นไม่เป็นจะฆ่าได้ตัวหนึ่งเนี่ยตื่นเต้นมากขนลุกไงแบบอุ้ยกูฆ่าเขาได้แล้วว่าเป็นเกมออนไลน์ฮ่าฮ่าเหี้ยกูฆ่าคนนะเนี่ยแล้วก็ว่าถามไอ้กอฟเฮ้ยกอฟเนี่ยออกของไงดีมันก็เล่นอยู่ไงเออเออเออมึงออกไปเถอะมึงออกออกไปเถอะเฮียตอบงี้
เวอร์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 
จริงมึงไม่เคยช่วยหาอะไรกูเลย
เขารำคาญยังไง
กูก็ออกมั่วๆไปแล้วพอกูฆ่าใครไม่ได้ตีป้อมได้พวกที่นี่ก็ไก่เอเอเฮ้ยไม่เก่งว่ะตีป้อมได้ว่ะเนี่ย
เออ โอเคเอามามาต่อไปเรื่องที่สาม
อ่ะมามามาต่อ
ไม่เดี๋ยวก่อนขอย้อนไปนิดนึงคือมันมีคนปกติที่ไหนวะ
เลย ทำไม
คือแบบไม่มีอะไรทำอ่ะแล้ว search
จริงๆมันก็เป็นประโยชน์นะ
search หนังผีอย่างเงี้ย ไม่ถ้าเป็นพี่ก็จะแบบ search เอ้ยหนังตลกหานี่ search แหละ
เขา
หนังผี
เขาชอบของเขาไง อ่ะมาเรื่องที่สามเรื่องที่
ไม่
อ่าเรื่องที่สามเรื่องที่สาม
สาม
เรื่องที่สามนี่ก็หลายคนน่าจะรู้จักเรื่อง Get Out
โห
ในในหนังบ้านบ้านฝั่งของฮอลลีวูดเออ
ดูแล้ว
เออ Get Out นี่แม่ง
ใช่ อันนี้หนังแจ้งเกิดของจอร์แดนพิล
อืม จอร์แดนพิวไม่น่าจะเป็นคนปกตินะเพราะว่าน่าจะเป็นคนประมาณมึงอะ
จอร์แดนพิลนี่กูรู้จักมันเพราะว่ากูชอบดู Comedy Central ตลกไงกูชอบดู Key and Peele ตามช่อง Comedy Central คือมันจะเป็นแบบ ยี่สิบนาที
มันทำหนังตลกมาก่อน
โคตรตลกไปดูดิใน YouTube อะ
เฮ้ย
Key and Peele ตลกมาก
อื
กูว่าเขาไม่ใช่คนปกติแหละ
มเขาจะเป็นคน create ไง
เออมันก็ตลกมาก ไม่และและแล้วก็แล้วตัวของ
เออ
ตัวของคีเนี่ยคีแกนเนี่ยคือ มันจะชอบรับบทเป็น Angry Trans นี่คือนอกนอกเรื่องนิดนึงอะชอบมันจะคือมันจะ Key and Peele ใช่ไหมคีแกนเนี่ยมันก็คือจะเป็นอีกคนหนึ่ง มันจะชอบรับบทเป็นเหมือนกับว่า angry translator ของของของแบบ ประธานาธิบดีคนดำอะในในพล็อตของตลกอะนะ
อืม
แล้วมันดังมากถึงขนาดว่าโอบามาชวนมันไปเป็น angry translator อะในงานแบบงานงานอะไรงาน fundraising
Angry Translator คืออะไรคือ
เออ
angry translator คือสมมติโอบามาพูดอะไรที่มัน soft ๆใช่ไหมไอ้ที่นี่ก็จะพูดโพ่งขึ้นมาเป็นแบบเป็นอะไรที่
อ่ะ อ๋อแบบ
เป็นจริงๆตรง
แม่งแบบเป็นจริงตรงๆใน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 ที่แบบ angry
angry
ๆอ๋
translator
angry ที่แบบ
คืออะไรที่อยู่ในใจของของโอ
อ
angry
บามาอะไรเงี้ยดูดูจบนี่เดี๋ยวกูเปิดให้มึงดูโคตรตลก
อ๋อ เออเออเออเหมือนเหมือนเหมือนกูพูดประมาณว่า
อ๋อเข้าใจละเป็นเหมือน
เวลามีปัญหาแล้วกูพูดประมาณว่า
สมมติว่า ทุกคนใจเย็นๆนะครับ
ทางทุกคนใจเย็นนะครับทางผมยินดีที่รับผิดชอบแต่จริงๆแล้วในใจกูคือพวกมึง
แล้วกูก็ไปนั้น
shut up เลย
เออแล้วกูก็ไปหาเสื้อแบบพวกมึงอะเงียบๆไปอะไรอย่างเงี้
เออ
เออเออเอ้ย
ยเออ
อ๋อ
เจ๋ง
เออ
เออเออแต่
ว่า
เออมันดังมาก
แสดงว่าเขาเป็น
เอออ่า get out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 
คนคน create
ใช่นั่นแหละ Get Out เนี่ยก็คือส่วนพล็อตเรื่องก็ ก็คือมันจะออกแนวลี้ลับนิดนึงใช่ไหมแล้วก็ชวนสยองขวัญไหมก็
อืม มัน
ก็มันจะหลอนมันจะหลอนมากกว่า
get out เหรอ
เหมือนเริ่มเรื่องอ่ะ
หลอน หลอน
ไม่
มันทำให้ดูน่ากลัวปะ
ลี้ลับ
เออไม่คือ Get Out อ่ะมันเป็นมันเป็นหนังที่น่าดูมากๆเพราะว่า
ใช่
อืม
มันมันเป็นหนังเสียดสีสังคม
อ๋อใช่เพราะ
อ่
ใช่ไหม
เพราะว่า
า
เออ
เพราะว่าเพราะว่าจอร์แดนพีลนี่มันเป็นมันจะไปปมกับเรื่องเรื่อง
ใช่
ในทุกเรื่องอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลกเรื่องอะไรอะมันจะเสียดสีกับเรื่องเกี่ยวกับคนผิวดำหมดเลย
เออ
อืม
คือเรื่องนี้มันมันไม่ได้เป็นผีไม่ได้เป็นอะไรนะแต่มันเป็น feel แบบ
เหมือนกับว่าคนขาวเนี่ยชอบ ability ของคนดำว่าคนดำเนี่ยไอ้นี่มีเอาชอบคนดำเพราะคนดำอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีต้อง
เออ เออแต่เราไม่บอกว่ามันยังไง
เออใช่เขาก็ก็จะหาเอางี้ว่าคนขาวกลุ่มเนี้ยต้องการที่จะ
เออแต่ว่า
take control คนดำ
เออแต่ด้วยอะไรก็ไม่เราไม่รู้แต่มันคือ Get Out แต่เรื่องเนี้ยบอกเลยว่า
ด้วยอะไรก็ไม่รู้หมอต้องไปดูเอาเอง
ดูแล้วคุ้มไม่ได้ไม่ได้
เออ
ใช
แบบ
่
คือผมมาเป็นคนที่ดูได้นะหนังผีชอบนะก็ดูกันเนี่ยดูกับ
อืม
เอ็นเอ็น
อืม
ได้แต่ว่าผมจะไม่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบแหวก
อืมอืม
อ่า
เหมือนถือ
อืมอืม
ใช่
มีดมาแล้ว
อืมอืม
เจือนเงี้ยไม่
ควัก
อืมอืม
ควักลูก
ชอบ
อืม
ตาอะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
เออควักลูกตาเอาเหี้ยแทงลูกไม่ชอบเงี้ยไม่ชอบรู้สึกแบบ
อืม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 
แหยงนึกออกไหมแต่ว่าถ้าเป็นผีมาก็
อืม อืมอืม
เฉยๆได้
แต่เรื่องนี้ก็ไม่เชิงว่าผีเนาะ
มา
ไม่ใช่ว่าผี
ไม่ไอเรื่องนี้ไม่ผีเลยเรื่องนี้ไม่
แต่ว่าเอา
ไม่
ผี
เป็นว่ามันให้ความรู้สึกน่ากลัว
มัน ใช่ใช่หลอนและชวนสงสัยมากกว่าว่า
ให้ความรู้สึกน่ากลัว
เออใช่
สุดท้ายแล้วแบบมันคืออะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ใช่ใช่
ต้องไปดูเองจะ
ส่วนใหญ่ใช่
ต้องไปดูต้องไปดูอ่ะนี่
รู้เป็นอะไร
recap หน่อยก่อนถึงอันที่ห้า
ก็จะมี The Wailing ใช่ไหมมี Gonjiam
เออ
เขาเพิ่งอันที่สามจ้ะ
นะแล้วก็ Get Out นะ
อ๋อ
Get Out
เอออ่ะอันที่สี่อันที่สี่
อันที่สี่นี่
อันที่สี่
It Follows
เฮียเรื่องนี้แม่ง
Follows
ทำไม
คืออันนี้นี่เป็นหนังฝั่งเป็นหนังทุนต่ำ
เรื่องนี้ชอบมาก เออหนังทุนต่ำแต่ลึก
แต่ว่าแม่ง โหหลอนหลอนจริงคือ
ไม่ไม่หลอนแล้วลึก
ลึก
เออหลอนแล้วลึก
คือไอ้นี่ก็ไม่มี jump scare นะ
ไม่มี jump scare เลย
ไม่มี jump scare ทั้งเรื่อง
ความหลอนของมันคืออะไร
คือ โหเฮียเรื่องนี้แม่ง
คือต้องเริ่มว่ามันมันเป็นมันเป็นเอาพวก it follows อะ it ก็คือผีเนี่ยผีมันตามอ่ะ
เออมันคือ It Follow อ่ะ
คือสมมุติมันจะเป็นในเรื่องก็คือว่ามีผู้คนคนหนึ่งเนี่ยมีผีตามแต่การที่จะทำให้ผีคนเนี้ยเลิกคือผีนี่มันจะตามไปทุกที่เลยแล้วถ้าจับถูกตัวเมื่อไหร่นะไอเนี่ยจะตาย
เออ ใช่
ไอ้ไม้เนี่ยก็ต้องทำไงก็ได้ให้ผีตัวเนี้ยเลิกตามมันแล้วไปตามคนอื่น
เออ
โดยมีวิธีที่ต้องทำโดยบอกบอกไม่ได้
มีวิธีเดียวเท่านั้น อ่ะเออบอกไม่ได้
บอกไม่ได้ถ้าบอกก็คือ spoil เลย
แต่ด้วยวิธีเดียวด้วยวิธีเดียวเท่านั้น
ใช่ แล้วคือตรงหลอนที่ว่าแม่งตามทุกที่
ตามทุกที่จริง
ตามทุกที่
หมายถึงว่าผีมาตามเราเนี่ย
ตามทุกที่และทุกเวลา
ใช่ตามทุกที่
ตามยังไงตามมาหลอก
เดินแม่งอย่างนี้เลย
คือเดินเดินอยู่ดีๆเนี่ยเห็นเดินอย่างนี้มาเลยแต่คนอื่นไม่เห็นแต่อีเนี่ยเห็นอยู่คนเดียว
เนี่ยเออ ใช่ ใช่สมมุติว่าพี่โดนตามใช่ไหมพี่จะเห็นละอยู่ๆก็เดินขึ้นมาเลยเนี่ยมาเลย
และอีนี่ก็จะหลอนอยู่คนเดียวกรี๊ดกราร์คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องวิ่งวิ่งหนีออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
คือจะต้องหนีห้ามโดน
ข้ามห้ามให้มันจับตัวได้ห้ามผีจับตัวได้
เพราะจะตายเหรอ
ซึ่งวิธีที่จะทำให้ผีเนี่ยไปตามคนอื่นน่ะไอ้ไม้มันจะต้องมีวิธีทำซึ่งบอกไม่ได้
อืม
คือเขา follow เพื่อมาฆ่าเราเหรอ
ใช่
มันเป็นมันเหมือนเป็นมันหลอนเป็นคำสาปดีกว่าเป็นคำสาปไม้ก็ต้องส่งคำสาปต่อให้คนอื่น
อืมแต่ความน่ากลัวของมันคือมันตามตลอดแล้วก็ตัวผีมันน่ากลัว
ตัวผีมันไม่ได้แต่งหน้าหน้าแกวะนะแต่มันหลอนตรงที่ว่า
ทำไมถึงบอกว่าน่ากลัวการสงสัย
เฮ้ย
คือมันน่ามันน่า
ไม่มันน่ากลัวจริง
มันน่ากลัวจริงๆคุณพูดไม่ถูก
จริงๆ
คือ
คืออย่างนี้คืออย่างนี้อ่ะเดี๋ยวกูพูดให้ฟังง่ายๆอี It Follow เนี่ยนะ มันคือ It Follow ชื่อมันคือตรงตัวมาก
ตรงตัวเลยคือมัน
ก็คือ
คือเอาง่ายๆ
ตามมึงทุกที่
ตาม
ว่าสมมติว่า <coughs> มันเป็นใครสักคนหนึ่งอะ ที่เธอเคยเห็นหน้าหรือไม่เคยเห็นหน้า
แต่มึงจะแต่ทุกที่
หรืออาจจะเป็นตัวเธอด้วยนะแต่มันไม่ใส่เสื้อผ้า
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใส่เสื้อผ้านะ แล้วเธอเห็นไม่มาแต่ไกลเลยอะ
แล้วมันแล้วมันจะมองแต่เราอะแล้วมันก็จะเดินตรงมาหาเราอย่างเดียวแล้วเราก็
แล้ว ใช่ มันแล้วมันไม่ทำหน้าเลยนะมันเดินอย่างเงี้ยเดินจะหาเธออย่างเดียวอะ
เออ
แค่นี้เลยเว้ยหนังไม่มีมีอะไรมีแค่นี้
แต่แม่งน่า
มัน
แต่
กลัวมาก
น่ากลัวมาก
รอ
โอ้
เออ
ก็ It Follow อ่ะ
เฮ้ยพูดจริงๆนี่พูดจริงๆอันนี้น่ากลัวจริงๆอันนี้น่ากลัวจริง
น่ากลัวจริงๆเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวจริงๆนี่การันตีเลย
ๆคือแล้วมันไม่มี jump scare มันไม่ได้มีเสียงเพลงที่แบบบิ้วไม่มีอะไรนะ
ไม่มีเออไม่มีแบบเฮ้ยมันจะมาแล้วมีเสียงเพลงมาไม่มีนะ
คืออยู่ดีคุยคุยอ่ะสมมติคุยคุยอยู่เนี้ยฉากที่แบบไม่คิดว่าจะเจอนะคุยคุยอยู่เนี้ยอยู่ดีไม้หันไปไม้ติดคำสาปใช่ไหมไอ้ไม้หันไปอยู่ดีแม่งเดินมาไกลๆอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
ไอ้เหี้ยแบบเราก็ตกใจแบบขนลุกนี่ขนลุกเลย
ใช่ ใช่แล้วขนลุกนะคือเนี่ยเหมือนจินตนาการว่าอยู่ๆแม่งจากข้างล่างมาอยู่ๆก็มาเปิดบ้านแล้วก็เดินขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้ยินเสียงมันเดิน
รอ
เออ
คือรู้แล้วว่าแม่งมา
ใช่คือคือถ้าถ้าทำ
โว้
อาจคนไม่คือไม่อยากถ้าเล่ามากกว่านี้มันจะ spoil แต่คือ
ใช่
คือถ้าอยากรู้ว่ามันน่ากลัวยังไงอ่ะ
ต้องดู
ต้องไปดูใช่ต้อง
ต้องไปดู
เฮ้ยคือ
ไปดูจริงๆไอ้คลิปแม่งน่ากลัวมากอ่ะ
คือเรื่องนี้นะเฮ้ยการันตีเลยนะเรื่องนี้การันตีเลยว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูคือเรื่องเนี้ยบอกเลยว่าแม่งนี่ยังสยองเลยนะ
อืม
คือแล้วแม่ง แม่งไม่มีทางจบอ่ะเรื่องเนี้ย
เออ
คือถ้าใครเจอนี่คือมึงเย็ดเคอย่างเดียวอ่ะมุ่งตรง
ให้คิดให้ง่ายๆนะ มันสไตล์นั่นน่ะแนว The Ring อ่ะ
เออแนว The Ring อ่ะ
The The Ring อ่ะ
แนว The Ring
แนว The Ring แนว The Ring
ที่
แต่มันไม่ได้มาคานเอาน่ากลัวเหมือน The Ring ไม่ใช่โอ้ยไอ้นี่ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ตรงตรงกว่าเยอะ
The Ring นี่แม่งยังแบบเป็น jump scare
The Ring ไม่ The Ring นี่แม่งยังต้องแบบรับโทรศัพท์ก่อน
เออ
กริ
ไม่แต่ The Ring มันต้องใช้เสียง
๊ง
jump scare แบบแบบใช้บิ้วหน่อยเงี้ยอะไรเงี้ย
เออแล้วก็แบบค่อยๆ
อันนี้ไม่ค่อยบิว
ไม่มีอ่ะ
แล้ว The Ring The Ring มันค่อยมาเฉลยตอนสุดท้ายว่ามันฆ่ายังไง
ไม่มีอ่ะ ใช
อืม
ถูกไหม่ แต่ไอ้เหี้ยนี่คือมึงไม่ต้องอะไรมากและไม่มีพิธีรีตองคือ
มาถึงไหม
it follow
คือมันเหมือนกับว่าบางอย่างบางฉากเราคุยกันอยู่เนี้ยอยู่ดีแม่งก็โผล่ไปจากอะไรก็ไม่รู้ก็น่ากลัวที่มาตกใจก็ไหนเลยแค่นั้นเอง
เออ มาเลยเออ เออจริงๆเว้ยคือแม่งแบบ
โอเค ถ้าใครคาใจถึงความน่ากลัวก็ไปดูได้
โอ้โ
เอ อ
It Follows
หก่อนจะถึงเรื่องที่ห้านะฮะเดี๋ยวจะช้าๆนิดนึงเรื่องที่หนึ่งเรื่องอะไรนะ
The Wailing
The Wailing นะฮะก็เดี๋ยวเนี่ยทางทีมงานนะก็จะใส่ไว้ให้อยากให้ดูจริงๆ
อ่า
The Wailing ได้อีกนะ
Gonjiam
Gonjiam ได้อีก
Get out
Get Out
Get Out แล้วก็โอ้โหโดยเฉพาะ
It Follows
It Follow เนี่ย <laughs> ดูเถอะแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมพวกเราอาการเป็นอย่างนี้นะเพราะพอคุณพูด
อืม
เลิกลากมาก
ขึ้นมาปุ๊บนะผมแบบเฮ้ย
กลัวขึ้นมาทันที
เฮ้ยคือมันนึกออกเลยอ่ะหนังไม่มีอะไรมากแล้วแม่งเป็นแบบโคตรพ่อโคตรแม่ลึกซึ้ง
เชื่อไหมถ้ากูเปิดให้ให้ให้เมียแฟนกูดูเมียกูก็แบบ ไม่ดูอ่ะ
ก็คลั่งจริงเรื่องเนี้ย
คือมันน่ากลัวมาก
โอเคอ่ะเชื่อละ
เออ อ่ะทีนี้ ก่อนจะถึงเรื่องที่ห้านะครับก็เหมือนเดิมฮะเราก็
ทำไมคะ
มุ่งหน้าสู่หนึ่งร้อย sub นะครับผมยังไงเนี่ยก็ ผมรู้นะฮะว่าการทำ YouTube ตอนนี้มันมีคู่แข่งเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าการเล่าเรื่องของพวกเราเนี่ยมันรู้สึกว่าทำให้คุณ happy มีความสุขหรืออยู่ๆคุณก็เผอิญมาเจอเราเนาะคุณอาจจะ search อะไรก็ไม่รู้ว่าแล้วมันตรงกับ keyword เราพอดีนะฮะแต่คุณรู้สึกว่าเอ้ยฟังพวกเราแล้ว
อืมอืม
อีหาอ้วนนี่ก็พูดดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้แว่นก็หน้าตาดูหล่อดี
อืมอืม
คุณเอ็นเอ็นดูสวยดีพูดจาไพเราะอะไรเงี้ยคุณก็ sub ให้เราสักนิดนึงเราขอไม่เยอะหรอกหนึ่งร้อย sub ก็พอฮะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมแค่นั้นเองนะฮะร้อย sub เนาะร้อย sub
มุ่งสู่หลายสาว
อ่าวงสู่ร้อย sub แค่นั้นเองนะฮะคนอื่นเขาจะเป็นสิบล้าน sub ล้าน sub อะไรได้ YouTube
สิบล้านเยอะไปเยอะไป
เออได้ YouTube แพลตินงแพลตินัมไม่เป็นไรฮะเราขอร้อยเดียวพอ <laughs> ขอร้อยก่อนนะฮะ
อยากให้ sub น้อยๆแต่ sub นานๆนะ
sub นานๆนะครับผมอ่ะนี่เรื่องที่ห้าเลยเรื่องที่ห้า
เรื่องที่ห้านี่คือ The Invisible Man
อันนี้คุณ
อันนี้นี่ของปีที่แล้วเป็นหนัง
ตรงๆไม่อันเนี้ยอันเนี้ยมันมีหนังโรงแต่เราอาจจะไม่ได้ไปดูกัน
อืม อ่ามีน่าชื่อคุณคุณ
มันเข้าแบบไม่ไม่แน่ใจมันเพราะมันมันจะมาช่วงโควิดพอดีแล้วเหมือนกับว่ามันไม่ได้เข้ามั้ง
เออ อืม
ช่วงช่วงต้นปีนี่แหละ
อืม
เป็นไงเรื่องนี้เป็นไง
คือมันเป็นหนังรีเมคของของแบบ
ไม่มันใช่เป็นแบบมนุษย์ล่องหนมาที่เราเคยดูเควินเบคอนสมัยก่อนมาเหมือนกันปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันจะเป็นไอ้นี่
ไม่เหมือน
Invisible Man อีกอีกอีกแบบหนึ่งคือเหมือนกับ
เป็นไง
คือในมันเป็นรีเมคของของหนังแบบซึ่งเป็นฟิล์มขาวดำด้วยนะสมัยก่อนที่ไปดูมาอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คือเอาพล็อตเรื่องก็คือไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย พยายามหนีออกจากบ้านบ้านหนึ่ง
อืม
อืม
จนมันหนีออกมาได้แล้วอะแล้วเหมือนกับว่ามันก็แบบ ใช้ชีวิตดีมีความสุขอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีวันหนึ่ง
อืม
อืม
เงี้ยมันเกิดเหตุการณ์แปลกๆมีคนมาเขียนอยู่ที่กระจกของหายของเคลื่อน
อืม อืม
แต่ไม่เห็นใคร
อืม
แต่มันรู้สึกว่าเนี่ยมันมีคนตามมันอยู่
เอ
อืม
คำถามก็คือว่ามันคิดไปเองหรือว่ามันมีคนตามมันอยู่
อ เชียร์แล้วไง
จริงๆอ่
จริงๆเออ
เชียร์แล้วไง
า
ใช่
ทำให้เราคิด
ก็เลยเป็น The
แต่ว่ามันไม่ใช่หนังผีนะต้องบอกก่อนไม่ใช่หนังผี
ก็เลยเป็น The Invisible Man
ก็คือเป็นหนัง ลี้ลับเออก็คือ Invisible Man
อ่าทำให้เรารู้สึก
เดี๋ยวก่อนนะไอ้
ใช่
หลอน
message ที่เขียนในกระจกที่เขียนว่าอะไร Love you
ไม่ใช่ Miss you
<laughs>
โอ้ยมึงก็ขู่กำลังกำลังหลอนเลยไอ้เหี้ยไหมมึงนี่แม่ง
เหี้ย เดิน เดินเข้ามาตกใจ
เออ มิสยู
miss you เฮ้ยเป็นกูหลอนนะ
เออหลอนหลอน
miss you
เออ
เอางี้
คือ
ลบเขียนใหม่ love you ผีงงอ่ะ
คือหนังหลอนๆเนี่ยเจอไหมเนี่ยไม่หลอนคือความหลอนหายทันที
เฮ้ย
เข้าเพลงอีกอ่ะ
อ่าต่อต่อ
นั่นแหละคือคือเรื่องนี้ต้องบอกว่าแบบก็เป็นหนังทุนได้เป็นเกรดเกรดบีแต่ว่าแบบ
อืม
คะแนนวิจารณ์นี่คือท่วมท้นเหมือนกัน
อ
รอื
ม
ใช่คือตอนดูกูคิดว่าแบบคือหนัง
คือพี่กอฟรู้สึกน่ากลัวไหมาเรื่องเนี้ย
คือมันไม่ได้น่ากลัวแต่มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคิดไปเองว่ามันหลอนจริงเปล่าวะเพราะว่า
คือทำให้เราสงสัย
คือหนังสไตล์เนี่ยคนตัวละครอื่นก็จะบอกว่ามึงคิดไปเองหรือเปล่ามึงบ้าหรือเปล่านึกออกป่ะ
อ๋อ
อืมอืม
แต่คือมันคำถามคืออยู่ที่ว่ามึงบ้าจริงหรือเปล่าอ่ะเหมือน Shutter Island นะ
อืม
Shutter Island เคยดูว่า
เออเออเออดูดูลีโอนาร์โดเออ
มึงบ้าจริงหรือเปล่าหรือว่าไอ้นั่นคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยไอเนี่ยไอนี่ก็แต่ไม่ไอแต่มันคนละคนละแนวนะแต่ว่าเหมือนกับว่าก็คือว่าเนี่ยคิดไปเองหรือเปล่า
เออ อืม
อื
เฮียนะ
ม
เฮียนะเว้ย
ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าดูเหมือนกัน
อืม
เออแต่ It Follow นั่นแหละ ตรงๆเลยอะ
<laughs> พี่ไมค์ก็ยังคงใช้ follow อยู่
โหคือ
ใช่
คือพอนี้พูดมานี่จำได้เลยอะ
อืม
จำได้ทุกช็อตด้วย คือแม่งเป็นเรื่องที่อืม
อืม
เธอต้องดูต้องลองดู
โอเค
จริง
แล้วแถมเอ้ยขอแถมอีกเรื่องได้ไหมไหนๆก็
สำ
ๆเอออ่ะ
มาแล้ว
อ่ะได้ได้ได้
อ่ะอ่ะ
อยู่ดีก็มันก็คิดขึ้นมาในหัวนี่เพิ่งดูไม่เมื่อเมื่อแบบไม่มันเป็นหนังเมื่อไม่นานมาเนี้ยหนังสองปีปีสองปีแล้วมั้งอยู่ดีคิดขึ้นมาเรื่อง
เออ อืม
The Autopsy of of Jane Doe คือ The Autopsy of Jane Doe คือการชันสูตรศพของ Jane Doe
อันนี้แหวะแหวะปะ
ไม่คือคือต้องบอกว่าเจนเคยเคยเคยคนเคยได้ยินชื่อ
คือแบบกูพูดจริงนะ กูเป็นกูเป็นเมียไอ้ก๊อฟเนี่ยกูคิดมากนะ
ไม่ใช่ไม่แหวะนี่หนังเนี่ยต้องบอก
ชนะสูตรศพอะนะไม่
เออ
คือต้องเคยได้ยินชื่อด้วยเจนโดจอห์นโดป่ะคือเวลาเจอศพ่นี้นี้นิรนามอ่ะต้องบอกก่อนว่าคนคุณผู้ฟังคือ
แหวะ ไม
เหรอ
คนนิรนามที่ไม่มีตัวตนนะไม่รู้เป็นใครอ่ะเขาจะใช้ชื่อว่าถ้าเป็นผู้ชายจอห์นโดผู้หญิงเป็นเจนโด
เออ
อ๋
เออ
นี่ก็เหมือนคือศพผู้หญิงคนหนึ่งไงอยู่ดีเข็นเข้ามาในห้องผัด
อ
อืม
ห้องห้องในห้องเก็บศพอย่างเงี้ยแล้วก็ชาชันสูตรซึ่งก็ไม่รู้
อืม อืม
อืม
เป็นใครเขาเลยเรียกว่าเจนโด The Autopsy คือการชันสูตรศพของเจนโด
อื ม
อ๋อ
เออ
แต่การชันสูตรศพอันเนี้ยนำมาซึ่ง สิ่งน่ากลัวก็คือว่าศพเนี่ยมันไม่ใช่ศพธรรมดา
เชี่ย
มีตัวอะไรออกมาหรอ
คือต้องดูคือศพจะให้ให้พูดอะไรก็คือมันเกี่ยวกับพูดผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรา spoil ดิเธออะไรเงี้ย
ซึ่งซึ่งก็จะเหมือนกับว่า
ก็เดาเดาเอาไง
ใครไปยุ่งกับศพเนี่ย
จะ something
มันจะมีบางอย่างเกิดขึ้น
อ่า
โห
ใช่ คือต้องดูอันนี้ต้องดูอันนี้นี่นี่โคตรอันนี้เขาน่ากลัวเหี้ยๆเหมือนกัน
อันนี้หนัง
อ๋อน่ากลัวอีกแล้ว
น่ากลัวอันนี้อันนี้
ประเภทอะไรหนัง
เหรอ
อันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวอันนี้ไม่ใช่
หนังหนังประเภทอะไร
น่ากลัวอีกแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้คือหลอนน่ากลัวไม่ได้แหวกนะอันเนี้ย
ไม่ได้แหวะ
ในอันอันนี้อันนี้อันนี้คือหนังประเภทอะไร
หนังฮอลลีวูดหนังอเมริกาฝั่งอเมริกา
เหรอ ไม่เข้าโรง
ไม่เข้าไม่เข้าเหมือนกันไม่เข้าเพราะไม่มีหลายเรื่องที่ไม่เข้าเมืองไทยนะ
เหรอ
ใช่ส่วนใหญ่เพราะต้องบอกเข้าไอ้หนังที่เข้าเมืองไทยคือเป็นหนังที่แม่งแบบเป็นบล็อกบัสเตอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะเข้ามา
อืม
อืมมึงนี่ก็ขวานขวานค้นหา
มัน
สรรหา
เนาะ เออ
อืมไอ้นี่น่ากลัวไอ้นี่
เออ
กูว่ามึงจิตแล้วแหละไอ้เหี้ย
น่ากลัวไอ้นี่น่ากลัวไม่ใช่ละ
เออ มึงอย่าทำกับข้าวกูกินเลย
เนี่ยกลัวจะกูแต่แต่แปลกนะแฟนกูก็จะกลัวแต่เพราะกูชอบไงแฟนกูก็จะดูเมียกูก็จะดูกูด้วย
กูแม่ง เฮ้ยเขาเรียกว่ารักแท้ว่ะรักรักแท้เป็น
เป็นคนดีเนาะอืม
เขาเป็นรักแท้
กูไม่อยู่กับมึงหรอกเหี้ยมึงดูแต่ละเรื่อง
อืม
อืม
เออสมัยก่อนมึงอยู่บริษัทเดียวกันมึงจะเอาอะไรมาให้กูดูก็ไม่ดู เฮ้ยไหมมันดูนี่ไงคนกินคน เปิดคือมันเดินมาที่โต๊ะทำงานของพี่ใช่ไหม
เราว่าเปิดเหรอ
แล้วมันก็เปิดทิ้งไว้
อ่ะ
นึกออกป่ะแล้วพอพี่ไปเห็นปุ๊บ ก็จะหัวเราะ
<laughs> โอเคนะ
โอเคเนี่ยเท่านี้แหละครับ
อ่ะอันนี้นะอันนี้นะ
จบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอา The Well The Wailing ใช่ไหม Gonjiam Get Out It Follows Invisible The Invisible Man แล้วก็
อ่า
The Autopsy of Jane Doe
อืม
อืมถ้าใครเป็นแฟนสยองขวัญก็อย่าลืมลองไปดูดูรับรองว่าน่ากลัวแน่ๆอืม
โดยเฉพาะ It Follow
โอเค
นี่ติดใจเลยอะกูว่ากูเก็บไปฝัน
โอเคค่ะ
โอเค
สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊าย
สวัสดี
ดี
บาย
ครับ
ครับ